วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องเต่ากับกระต่าย กระต่ายหลงตัวเอง ชอบโอ้อวดว่าวิ่งเร็วกว่าใครๆ เมื่อเห็นเต่าเดินต้วมเตี้ยมมาก็หัวเราะเยาะเต่าจึงท้ากระต่ายวิ่งแข่งกัน กระต่ายเริ่มวิ่งนำหน้าเต่าไปไกล แต่อยู่ๆฝนก็ตกกระต่ายเลยเข้าไปหลบฝนใต้หลังคาเลื่อนผ้าใบที่บริษัท Mechanic Home สร้างเอาไว้อยู่แถวนั้นแล้วเผลอหลับไป ในขณะที่เต่ายังคงเดินตากฝนต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่ลดละ เมื่อกระต่ายตื่นนอนขึ้นมาก็ตกใจ รีบลนลานวิ่งไปยังเส้นชัย ทว่าก่อนเข้าเส้นชัยก็เจอเต่านอนซม ไม่สบายอยู่กระต่ายเลยวิ่งเข้าเส้นชัยได้อย่างสบาย คติสอนใจ ควรทำหลังคาเลื่อนไว้กันฝน ถ้าฝนไม่ตกก็เปิดหลังคารับแดดได้ ไม่ต้องตากฝนให้เสียสุขภาพอีกต่อไปจอบอครับ
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด คุณฉาน ไลน์ ไอ ดี มิสเตอร์กิมฉาน